ประเด็นเตียงหักรักสามเศร้าไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงในวงการบันเทิงเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้แวดวงลูกหนังก็มีข่าวซุบซิบรักสามเศร้ากระชอนไปทั่วโลกโดยเป็นเรื่องราวความร้าวฉานในครอบครัวเมาโรอิคาร์ดี้หัวหอกของปารีสแซงแชร์แมงกับวันดานาร่าภรรยาหุ่นเซ็กซี่ซึ่งประเด็นนี้นะครับผมกำลังร้อนแรงบนโลกโซเชียลเพราะมีรายงานว่าวันด้าได้แยกทางกับอิคาร์ดี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งมีมูลเหตุว่าไอ้มือที่สามมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบสนาม DARKSIDE จะขอตามไปเสือกแบบใกล้ชิดครับเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินเรื่องราวที่อิคาร์ดี้ไปตีท้ายครัวมักซี่โลเปสรุ่นพี่คนสนิทซึ่งเรื่องราวมันเกิดขึ้นสมัยที่ซามโดเรียไปซื้อตัวอิคาร์ดี้มาร่วมทีมในวัยสิบแปดปีตอนนั้นทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมากเพราะว่าเป็นชาวอาร์เจนตินาเหมือนกันเรียกว่ามักซี่เอ็นดูอิคาร์ดี้เหมือนน้องชายแท้ๆเพราะว่าเข้าใจดีว่าการจากบ้านมาไกลตั้งแต่เด็กรู้สึกอย่างไรตอนนั้นนะครับอิคาร์ดี้เป็นเหมือนเงาตามตัวของมักซี่เพราะไม่ว่าจะในหรือนอกสนามมักซี่จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งนั่นทำให้อิคาร์ดี้มีความสนิทสนมกับครอบครัวมักซี่เป็นอย่างมากและณเวลานั้นนะครับมักซี่แต่งงานกับวันด้านาร่ามีลูกเป็นสักขีพยานสามคนนับเป็นภาพที่อบอุ่นที่ชายหญิงใฝ่ฝันเมื่อรักจึงไว้ใจครับมักซี่เลยให้วันด้าคอยดูแลอิคาร์ดี้ในหลายเรื่องจากความใกล้ชิดจนกลายมาเป็นความสนิทสนมก็เกิดเป็นความรักเนื่องจากทั้งคู่คุยกันถูกคอบวกกับวันด้าและมักซี่มีปัญหาทะเลาะกันอยู่บ่อยๆนั่นทำให้วันด้านะครับเลือกอิคาร์ดี้เป็นที่พึ่งทางใจซึ่งเหตุการณ์ไคลแม็กซ์รักสามเศร้าเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นตอนที่วานด้าไหว้วานให้อิคาร์ดี้ไปซื้อ iPad รุ่นใหม่ซึ่งดาวเตะรายนี้ก็ไปพลิกแผ่นดินหามาให้จนได้และมันทำให้ทั้งคู่นะครับได้แชทคุยกันเรื่องมาถึงขั้นที่ว่าวานด้าชวนอิคาร์ดี้ไปเที่ยวเรือยอชต์กับกลุ่มเพื่อนทางทางที่ยังไม่อยากขาดกับมักซี่นะครับสุดท้ายเรื่องราวก็จบลงที่วานด้าจบเส้นทางกับมักซี่ไปปลูกต้นความรักใหม่กับอิคาร์ดี้แต่งงานกันไปในปี สองพันสิบสี่ ใครว่าเชื่อเมียแล้วจะได้ดีซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าจริงครับแต่มันไม่ใช่กับทุกคนเพราะชีวิตของอิคาร์ดี้หลายๆครั้งก็พังเพราะปากของวานด้าอย่างเช่นสมัยที่อิคาร์ดี้เคยโดนอินเตอร์มิลานริบปลอกแขนกัปตันทีมในช่วงที่กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่ซึ่งตอนนั้นมีหลายทีมให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดและเชลซีแต่ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่ลุล่วงเป็นเพราะว่าวานด้าผู้ทำหน้าที่เป็นเอเย่นเรียกร้องค่าเหนื่อยมากเกินไปทำให้งูใหญ่จับดองยาวซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาก็มีการโต้เถียงกันผ่านสื่ออยู่ตลอดมีเหตุการณ์หนึ่งที่วานด้าเป็นคนบอกว่ามีบอร์ดบริหารพยายามรั้งให้อิคาร์ดี้ย้ายทีมโดยกล่าวอ้างว่าคนนั้นคือสตีเวนจางประธานสโมสรอินเตอร์แต่ทว่าผู้ใหญ่ทางฝั่งเนรัสซูรีนะครับตอกหน้าหงอยว่าไม่มีใครหน้าไหนอยากรักอิคาร์ดี้ทั้งนั้นอยากไปไหนก็ไปหรือจะเป็นเหตุการณ์ที่แฟนบอลวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของอิคาร์ดี้แต่วานด้าก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาปกป้องสามีของเธอทำให้ทุกอย่างมันบานปลายสุดท้ายอิคาร์ดี้ก็เป็นคนที่แฟนบอลเกลียดขี้หน้าจนได้อิคาร์ดี้ต้องเก็บกระเป๋าย้ายทีมไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งวานด้าก็มีส่วนในการตัดสินใจเพราะว่ามองว่าการอยู่ปารีสสามารถเดินทางไปมาหาสู่ประเทศอิตาลีได้ง่ายว่ากันตามตรงครับการมาอยู่ปารีสของอิคาร์ดี้เขาก็ไม่ใช่นักเตะที่ยึดตัวจริงแบบถาวรเป็นสำรองเสียส่วนใหญ่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไม่เคยเกินสิบห้านัดต่อปีในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เมียจึงเดือดร้อนแทนผัวเลยประกาศลั่นว่าอิคาร์ดี้เตรียมกลับไปอยู่อินเตอร์ในปีหน้า แน่นอนแหละครับว่าพูดออกมาแบบนี้มีหรือว่าปารีสจะพอใจเพราะอุตส่าห์ไปยืมตัวมาใช้งานมาปี สองพันสิบเก้า เหมือนใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งแต่วานด้ากลับมาพูดว่าไม่อยากอยู่ต่อทำให้ตอนนั้นมีรายงานว่าปารีสอาจจะยกเลิกสัญญาและส่งตัวกลับงูใหญ่ทันทีโชคยังดีที่สุดท้ายแล้วปารีสเลิกสัญญาถาวรซะมากกว่าหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตของอิคาร์ดี้นะครับเกือบจะซบเพราะเมียแล้วแต่ก็ยังดีที่ทุกอย่างผ่านไปได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าหลังบ้านจะมีทะเลาะเบาะแว้กันมากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆมันอาจจะเป็นรอยร้าวเล็กๆของคู่นี้ที่เกิดขึ้นซึ่งเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปคดีของวานด้ากับอิคาร์ดี้ก็เงียบลงไม่มีข่าวผ่านหน้าสื่อกีฬาเท่าไหร่ดังนั้นทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตปกติรักใคร่กลมเกลียวกันดีเป็นครอบครัวอบอุ่นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องการซัดประตูบนเตียงแต่ว่ากันว่าอิคาร์ดี้จัดหนักใส่วานด้าวันหนึ่งไม่มีต่ำกว่าสิบรอบแต่ใครจะรู้ล่ะว่าเห็นน้ำนิ่งๆแต่ข้างล่างมันไหลลึกเพราะว่าจู่ๆก็มีระเบิดลูกใหญ่ผ่านทางโซเชียลของวานด้าโดยโจมตีสามีแอบนอกใจโดยแคปชั่นที่วานด้าได้โพสต์แฉอิคาร์ดี้ระบุไว้ว่าแกได้ทำลายหนึ่งครอบครัวเพื่ออีตัวโสเพณีโสโครกพันนั้นแน่นอนแหละครับแค่ไม่กี่ประโยคขนาดนี้ก็รู้ได้ทันทีว่าด่าสามีที่แอบนอกใจเพราะชาวเน็ตไปสืบกันมาว่าเธอได้ลบรูปภาพและ unfollow เลิกติดตามอินสตาแกรมของอิคาร์ดี้เป็นที่เรียบร้อยพอข่าวนี้ลุกลามไปทั่วโลกต่อมเสือกก็ทำงานแหละครับเพราะจากนั้นก็มีสายสืบโซเชียลให้ข่าวถึงคู่นี้กันมากมายโดยเฉพาะเคอร์ไวสไตน์นะครับนักข่าวชาวอาร์เจนตินาซึ่งมีความสนิทสนมกับครอบครัวของอิคาร์ดี้ได้ยืนยันว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันไปที่เรียบร้อยว่ากันว่าคนที่อิคาร์ดี้แอบไปกุ๊กกิ๊กจนเมียจับได้มีดีกรีเป็นนางแบบสาวชาวอาร์เจนเหมือนกันตอนนี้ฝ่ายชายยังไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นเรื่องนี้กระทบต่อสภาพจิตใจของเขาอย่างแน่นอนแหละครับถึงขั้นที่ยอมขาดซ้อมกับปารีสทั้งที่มีเกมรอบกับไลป์ซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนวันอังคารนี้เพราะไม่ว่าเขาจะยังรักวานด้าหรือไม่แต่การแยกทางกับครอบครัวมันไม่ใช่เรื่องที่ดีและทำใจได้ง่ายหรอกครับต้องไม่ลืมว่าทั้งสองคนก็แต่งงานอยู่กินกันมาเจ็ดปีแล้วซึ่งมันเป็นเวลาที่ยาวนานมากพอสมควรข่าวเตียงหักครั้งนี้ไม่รู้ว่าอิคาร์ดี้จะเอาอย่างไรแต่ที่แน่ๆวานด้าเองยังทำหน้าที่เป็นเอเย่นให้กับเขาอยู่เหมือนเดิมมีรายงานนะครับว่าวานด้าได้หอบลูกเต้าทั้งสองคนฟรานเชสกาและอิซาเบล่าที่เกิดกับอิคาร์ดี้เดินทางกลับบ้านไปยังเมืองมิลานแล้วส่วนอิคาร์ดี้เองก็เดินทางไปเมืองมิลานเพื่อตามง้อวานด้าพร้อมลง ไอ จี Story นอนตักพร้อมกับรูปหัวใจและแท็กไปหาวานด้าเรียกว่าเดินหน้าง้อเต็มตัวดังนั้นขาเสือกทั้งหลายมีอะไรให้ติดตามกันอีกเยอะครับแต่คนที่จะนั่งจิบไวน์ดูข่าวนี้ด้วยความสบายใจอาจจะเป็นมักซี่และคิดในใจว่าเวรกรรมมันตามมึงทันแล้วแหละไอ้น้องและนี่คือขอบสนาม DARKSIDE หากดูแล้วกระแทกใจโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ